รูปลักษณะกราฟจะมีสองแบบนะลูกนะที่เราได้เรียนกันคือ แบบนี้เรียกพาราโบลา หงาย มีแบบนี้
เพราะไฟล์เดิมเลย
นะครับโอเคนะ
ไฟล์เดิม
ครับครับขอโทษครับพี่ เออ
ช่วงตรงไหนด้วยโรงเรียนไหมไม่มาชัวร์
อันนี้ แล้วก็ คว่ำแบบนี้ โอเคไหม สองแบบนี้เหมือนกันคือ ตระกูลเป็น x ลบ h กำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ y ลบ k เห็นไหมครับต่างกันตรงไหน อันนี้ c น้อยกว่าศูนย์อันนี้ c มากกว่าศูนย์ c คือระยะจากจุดยอดถึงจุดโฟกัสเหมือนกันนะครับ
ผม
แล้วก็
อันนี้หน้าไหน
สามสิบ
สามสิบ แบบนี้นะครับ ว่าไงลูก อยู่ในโน้ต ในไลน์กลุ่ม อืมอืมเข้าไลน์กลุ่มแล้วอยู่ในโน้ตอะลูกเจอไหม แต่ถ้าไม่ได้บอกเดี๋ยวครูส่งเป็น พี ดี เอฟ ให้ บางที iOS ก็มีปัญหากับ Google Drive
ไม่ใช่พาราโบลา
เจอไหมครับเพิ่มเติม
กูรู้แล้วทำไมกูตอบถูกไม่ใช่ กูไม่เคยอ่านหนังสือกู
เจอไหมน้ำขิง อ่าใช่จ้ะใช่จ้ะ
ว่าอันนั้น general form หรือเปล่าไม่ใช่
Standard form
ใช่ อืม
แบบนี้อ่าก็คือถ้า x กำลังสองมันจะวิ่งตามแกน y นะอีกอันหนึ่งคือ แน่นอนก็ต้อง ใหญ่ไป ก็วิ่งตามแกน x เป็นยังไงครับคราวนี้ วิ่งตามแกน x ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับปึ๊บ ตะแคงขวา กับ ตะแคงซ้ายอย่างนี้ โอเคไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ฟอร์มก็จะเป็น y ลบ k กำลังสองเท่ากับ สี่ c x ลบ h อันนี้คือ c มากกว่าศูนย์อันนี้คือ c น้อยกว่าศูนย์ c คือระยะโฟกัสถึงจุดยอดเหมือนเดิม เหมือนกัน
อ๋ออ่าโอเค
ครับ
ครู ค่ะ วันนี้ teacher เขาสอนว่าวงกลมมีเส้นไดเรกทริก
วงกลมมีเส้นไดเรกติก
วงรีวงรี
เออวงรีวงรี
วงรีมีเส้นไดเรกติก ถ้าว่าถ้าต้องการให้มันมีมันก็มีได้ ก็แค่เส้นที่ตั้งฉากกับแกนเอก แต่ว่าห่างจากจุดโฟกัส เท่ากัน กับจุดยอด แล้วแต่จะเรียก เนื้อไหม แต่แค่ไดเรกติกมันไม่ได้โผล่ในนิยามเฉยๆ แต่ในเนี้ยมันโผล่ในนิยามของพาราโบลา มันก็เลยมีผล ก็เลยถามบ่อย นะครับ ไดเรกติกคืออะไร เมื่อกี้เพื่อนถาม ไดเรกติกก็คือเส้นอะไรครับ เส้นที่คู่กันอ่ะสมมติอันนี้เป็นแกน สมมาตรไม่รู้แกนสมมาตรระยะจากจุดยอด ถึงจุดโฟกัส ก็จะยาว C หน่วย เห็นไหมครับ แล้วถ้าครูวิ่งลงมาล่ะ ถ้าครูวิ่งมาทางซ้าย C หน่วยเหมือนกัน อย่างเงี้ยนึกออกไหมลูก เส้นในลูกเส้นที่ตั้งฉาก กับแกนสมมาตรอ่ะ คือ ไดเรกติก
มันเปิดไม่ได้อะค่ะ
ต้องกดสามจุดเพื่อ Open in Browser แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมากดสามจุดอีกรอบ เพื่อ Open in เดี๋ยวแป๊บ กับอะไรดี Good Note หรือว่ามีมี Good Note ใช่ไหม
นี่ค่ะ
ไอ้พับมันทำข้อแรกเสร็จ
โอเคเจอแล้ว
นี่ไอ้เหี้ยนี่กูฟังไม่ได้สัตว์กูง่วงเนี่ย
โอเค จ้ะ
ได้ส
อืม
สอนกูก็ได้
อืม อย่าลืมดูย้อนหลังนะ แล้วก็จดตาม ไปที่เราย้อนหลังเลย นะครับ อ่ะ ตามนี้ เนี่ยก็ directrix ก็จะเป็นสมการนี้ สมซึ่งสมการเป็นอะไรครับ x เท่ากับก็ว่าไป โอเคไหมครับ เท่าไหร่ ก็ดูจุดจุดนี้ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับ อารมณ์อย่างนี้ อารมณ์อย่างนี้ ท่อง ท่องเอาไว้ว่า โฟกัสจุดยอด มันจะวิ่งตามอะไรครับ แกนสมมาตร อืม วิ่งตามแกนสมมาตร ถ้า c เป็นบวก แปลว่าอะไรครับ โฟกัสวิ่งเข้าในพาราโบลา เนอะปะ ไม่ใช่สิ พูดผิด C ต้องวิ่งเข้าในโฟกัสอยู่แล้ว โฟกัสต้องวิ่งเข้าในพาราโบลาอยู่แล้ว ถ้าวิ่งขึ้นเป็นบวกวิ่งลงเป็นลบ วิ่งขวาเป็นบวกวิ่งซ้ายเป็นลบก็แค่นั้นเองนะ โฟกัสจะวิ่งเข้าไปในพาราโบลาอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูข้อนี้คราวนี้เขาว่าจงหาสมการของพาราโบลาที่มีจุดยอดนี่หรอกจุดยอดแปลว่า h เป็นสอง k เป็นสามแกนของพาราโบลาแกนของพาราโบลานี่คือแกนสมมาตรนะลูกนะ symmetric line ขนานกับแกน y นอนหรือตั้งนอนหรือตั้งตั้งถูกต้องเป็นอย่างนี้และพาราโบลาผ่านจุดสี่ ห้าอ่ะมาลงจุดตรงนี้ก่อนจุดนี้คือจุดสมมติตรงนี้คือจุดยอดอ่ะเป็นจุดสอง สามถามว่าพาราโบลาเนี้ยมันจะหงายหรือคว่ำ
หงาย
เพราะว่า
ทางสี่ห้า
เพราะสี่ห้ามันอยู่ทางขวาบนของจุดยอดนึกออกไหมสี่ห้าอยู่ขวาบนของจุดยอดนะใครไม่รู้สี่ห้าอยู่ขวาบนเพราะอะไรครับ x เป็นสองไปเป็นสี่ สามไปเป็นห้ามากขึ้นไปขวา y มากขึ้นขึ้นบนนึกออกไหมลูกเพราะฉะนั้นจุดสี่ห้าตรงนี้เอาคร่าวๆพอต่อมาตรงนี้คือจุดสี่ห้าครับพอกราฟก็ได้เป็นลักษณะอย่างนี้โอ้โหค่อยเลื่อนจุดเอานะอืมนี่อ่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นสมการคืออะไรครับหงายก็ต้องเป็น
ลบสอง
x ลบสองกำลังสองเท่ากับ สี่ c y ลบสามเห็นไหมเดี๋ยววกกลับมาเครื่องเดิมอีกแล้วผ่านจุดสี่ห้าแปลว่า
แทนค่า
แทนค่าเห็นไหมมันต้องมาสเต็ปมาตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นปึ๊บตัวนี้ก็ต้องเป็นสี่ลบสองเท่ากับ สี่ c ห้าลบสามลบสองแล้วก็เป็นสี่เท่ากับแปด c เพราะ c เป็น
หนึ่ง
หนึ่งส่วนสองอืมผลข้อนี้ก็ตอบ x ลบสองกำลังสองเท่ากับ สอง y ลบสามใช่ไหมลูกอันนี้คือรูป standard form ถ้า general form ล่ะก็ต้องกระจาย ก็จะได้เป็น x กำลังสอง ลบ สี่ x ลบ สอง y บวกเจ็ดอ่า บวกสิบเท่ากับศูนย์ครับ ก็จะมีสองคำตอบแล้วแต่โจทย์จะต้องการคำตอบแบบไหน แบบ general หรือ standard นะครับ ข้อห้ามาดูเขาบอกว่าจุดโฟกัสอยู่บนเส้นตรง x เท่ากับสามแสดงว่า f คือจุดอะไรครับ สาม b แล้วกันเนาะ เป็น สาม b แล้วกันเนาะ เส้นตรง x เท่ากับสามคือเส้น ที่ x เป็นสามตลอด y เป็นอะไรไม่รู้ y เป็นได้ตลอด y เป็นเลขอะไรก็ได้ก็เลยติดตัวแปร b ไว้ อ่ะมาลงพิกัดกันดูคราวนี้ อืมพิกัดคร่าวๆ คร่าวๆ หนึ่งสองสาม เส้นนี้คือเส้น x เท่ากับสาม หนึ่งจุด แปดศูนย์ สี่ ห้าหกเจ็ดแปด และจุดลบหกสี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ ไม่ประมาณนี้ นี่ เพราะฉะนั้น คิดว่าจะอยู่ไหนหงายคว่ำตะแคงซ้ายขวา
โอเค
โฟกัสอยู่บนแกน
ซ้ายทางซ้าย
ตะแคงซ้าย หรือตะแคงขวา หรือเป็นไปได้ทั้งคู่ หรือว่าหงายไม่น่าจะหงายได้
ซ้าย
ใช่ปะ
ซ้าย
เพราะว่าถ้ามันจะหงายคว่ำนะลูก ตรงนี้มันต้องสมมาตรกัน นึกออกปะ จุดจุดเนี้ยก็คือจุดจุดที่อะไรครับ จุดที่เป็น หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามอันนี้จุดแปดเนาะ จุดแปด แปดอะไรแปดสี่ แปดสี่เนี่ยถ้ามันจะหงายหรือว่าคว่ำนะ จุดแปดสี่มันต้องอะไรครับ สมมาตร แต่มันไม่ได้สมมาตรกับแกนไง กับจุดโฟกัสอ่ะ แปลว่ามันต้องไม่ตะแคงซ้ายก็ต้องตะแคงขวา เก็ตปะ คือสมมุติว่ามันจะหงายคว่ำมันก็เป็นไปได้แค่สองเคสคือปึ๊บลงมายังไงก็ตามขึ้นมามันก็ต้องห่างไกลกว่านี้ใช่ไหมเออเพราะว่าเส้นสมมาตรมันจะเป็นเส้น x เท่ากับสามเลยถ้ามันหงายคว่ำอ่ะนึกออกไหมหรอกเพราะฉะนั้นมันต้องไม่ใช่หงายไม่ใช่คว่ำแปลว่ามันก็ต้องมีสองเคสคือตะแคงซ้ายขวากับ คือมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อันนี้นะสมมตินะอันนี้สมมตินะอย่างนี้ลูกนึกออกปะอันนี้ไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วจุดโฟกัสอยู่ตรงเนี้ยประมาณเนี้ยหรืออีกเคสหนึ่งคือไอ้ประมาณนี้ชื่อประมาณเนี้ยจุดโฟกัสตรงนี้ประมาณเนี้ยนึกออกปะมันก็ได้ตอบไม่ได้ว่าหงายคว่ำตะแคงซ้ายคือตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาแต่เรารู้สมการนี่นึกออกปะเพราะฉะนั้นอ่าสมการคืออะไรครับ
Y ลบ
เพราะฉะนั้นก็พบว่าอะไรครับ เป็นพาราโบลาตะแคงเขียวโลกตะแคงเพราะฉะนั้นสมการคือ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ สี่ ซี x ลบ h และเราก็รู้อีกแหละว่าอะไรครับ ว่าเรารู้ k หรือรู้ h ไหม
ห้า
ไม่รู้ไม่รู้สักตัวเลยเหรอ h กับ k ก็ไม่รู้สักตัวเลย จุดโฟกัสกับจุดยอดมันมีอะไรใช้ร่วมกันนะ
H เอ้ย K
ถ้ามันหงายคว่ำใช้
ใช้ S
ใช้ h ก็คือ x เนื้อไหมถ้าซ้ายขวาใช้
K
k เพราะฉะนั้นตรงนี้ k เป็นก็ไม่รู้แปลว่า x เท่ากับสามไงเนื้อไหมแล้วก็ไม่รู้ k อยู่ดีใช่ไหมครับอืมแล้วมันมีโอกาสเป็นหงายคว่ำไหมอ่ะไม่มีโอกาสเลยเหรอ
โจทย์มันดูให้มาเป็นหงายคว่ำดูแบบเนี้ย
ดูครูดูครูก็คิดว่ามันไม่น่าจะหงายคว่ำอ่ะเพราะว่าถ้ามันหงายคว่ำแปลว่าอะไรครับจุดยอดกับจุดโฟกัสต้องใช้ร่วมกันแล้วแบบไหนที่มันจะหงายจะคว่ำ อ่ะสมมติสมมติ สมมติอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ครูก็ต้องรู้แค่อะไรครับโฟกัสคือ เอช เค ครูก็ไม่รู้ใช่ไหม มันมีกี่ตัวแปรครับเนี่ย โอ้โหสี่ตัวแปรแต่สองสมการ ใช่ปะ อืมหรือใครมีไอเดียมากกว่านี้ อ่ะแต่ถ้าเป็นหงายคว่ำล่ะ อันนี้หนึ่งก่อน สองเอาเอาเคสที่สองก่อนนะ อ่ะเป็น เพื่อครูคาดการผิด พาราโบลาหงาย
หกจุดสี่
หรือความครูก็จะได้อะไรครับ สมการคือเพราะก็จะได้ h เป็นสามเหมือนที่ครูบอกไป จึงเป็น x ลบสามกำลังสองเท่ากับ สี่ ซี y ลบ h ก็จะเหลือสองสมการคือ c กับ h ใช่ไหมเหลือเหลือสองตัวแปรคือ c กับ h ถ้ามันเกิดข้อขัดแย้งมันเป็นไปไม่ได้ ข้อขัดแย้งยังไงยกกำลังสองเราได้ติดลบในข้อข้อขัดแย้ง อ่ะเพราะต่อไป ผ่านจุด แปดศูนย์ก็จะได้ แปดลบสามกำลังสองเท่ากับ สี่ ซี ศูนย์ลบ h แบบนี้ เพราะฉะนั้นได้เป็น ห้า ห้า ยี่สิบห้าเท่ากับ ลบ สี่ ซี เอช เก็บไว้
ฉันแพ้กุ้งเหรอแพ้
หืม
กูสามารถแดกสิ่งที่มีกุ้งได้แต่กูแดกตัวกุ้งไม่ได้
มันเส้นอุบาท
x เป็นลบหกก็ได้นะครับ ลบหกลบสามกำลังสองเท่ากับ สี่ ซี y ก็เป็นสี่ ลบ h มันก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดเท่ากับ สิบหก c ลบ สี่ ซี เอช เป็นสมการที่ สอง โอเคไหม แล้วก็เมื่อกี้ลบ สี่ ซี เอช เป็นยี่สิบห้า อืม พอได้สิบหก C เท่าไหร่ครับ
ครูครับ
ครับ
ทำไมถึงต้องมีจุดสีเขียวๆบน x เท่ากับสาม
คืออะไรวะ
ครูประมาณค่า
ไอ้ตรงที่ครูวาดอะมัน
ผมผมผมไม่ได้ฟังครูพูดแต่แรกใช่ไหมแล้วผมก็มาลอกตามแล้วผมก็งง
ไม่ก็คือผมฟังครูอธิบายแล้วแต่ผมงงนิดนึงเฉย
ก็เป็นจุดโฟกัสจุดอะไรที่คาดว่าจะอยู่ เพราะจุดโฟกัสอยู่บนเส้นตรง x เท่ากับสาม อืมก็เลยเราคิดว่าเอ๊ะมันจะตะแคงซ้ายขวาใช่ไหมพอตะแคงซ้ายขวาปุ๊บเกิดปัญหาอะไรครับ เราไม่รู้ k ทำไมเราหาสามตัวแปรเลยคราวนี้กับสี่กับแค่สองสมการ เกิดเรื่องครับ ก็เลยวกใหม่งั้นเอาใหม่มาดูหงายคว่ำพอหงายคว่ำเราละเรารู้อะไรครับรู้ h
ๆอ่าครับ
เพราะหงายคว่ำมันใช้ h ร่วมกัน นึกออกไหมกับโฟกัสแล้วก็ จุดยอด นะครับพอใช้ร่วมกันปุ๊บครูก็ได้กำลังจะได้ h h เป็นอะไรครับคราวนี้ พูดยี่สิบสี่เขียนยี่สิบพูดยี่สิบห้าเขียนยี่สิบสี่ซะงั้น เพราะฉะนั้นสิบหก c เท่ากับ อันนี้ก็จะเป็น หกแล้วก็ ห้าสิบหกใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้น c เป็น สี่เฮ้ยเลขลงตัวด้วย c เป็นสี่ด้วย พอ c เป็นสี่แสดงว่า h เป็นเท่าไหร่ครับ ลบ ยี่สิบห้าส่วนด้วย โอ้ทุกคนก็ไม่บอกครูเนาะ
บอกอะไรครู
ไม่บอกครูเนาะ
ครูหาเลขผิดมา
ไม่ใช่ครูรู้ h อยู่แล้ว ครูมาเขียน h ทำไมนี่มัน k k
อ๋อหนูก็เขียนตามครู
k ใช่ พาเข้าป่าก็ก็เข้าตามซื่อซื่อสัตย์มาก นะครับเพราะก็ได้ k อันนี้ก็เป็น ส่วนด้วยสิบหกโอเคแบบนี้ครับทุกคน อืม อ่ะเพราะฉะนั้นตอบ x ลบ สาม กำลังสองเท่ากับ สิบหก y บวกยี่สิบห้าส่วนด้วย สิบหกอ่ะเราลองมาประมาณค่าลองวาดดูซิคราวนี้ จุดนั้นคือจุดลบสามกับอะไรครับเอ้ยจุดสามกับ สิบหก สองเป็น สามสิบสองมันหนึ่งกว่า ใช่ไหมลูกหนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า ประมาณนั้น y เป็นลบ หนึ่งจุดห้า ก็จะอยู่อยู่นี่ลบ อันนี้ ลบหนึ่งลบสองปึ๊บประมาณนี้ ประมาณนี้ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น มันจะไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่จุดที่มันจะสมมาตรคือตรงนี้เองสีสีเขียวจะออกมาสมมาตรกันตรงนี้ โอเคไหมแสดงว่าตอนแรกที่เราคาดการณ์ เราลืมประเด็นนี้ไปปึ๊บประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ลูก นี่อ่ะวาดยาวๆคราวนี้ จะสวยไหมวะ นี่ ไม่สวยมากก็ก็ก็สวยน้อย อุ้ยเอาอีกแล้วครู
อุ้ยครูหนูอยากดูรูปนั้นน่ะหนูอยากดูรูปอ่ะ
อ่ะกลับมาละ ถึงไหนละอ่ะ อ่าถูกต้องประมาณนี้เนาะนี่คร่าวๆประมาณนี้อันนี้ก็ย่อลงมานิดนึง นี่ นี่แหละประมาณนี้แหละอืม ว้าได้นะ
โถเจอจริงไม่น่าได้ครู
ได้ไหม อืมอืม อ่าอย่างเนี้ย พาราโบลาหนึ่งมีจุดโฟกัสอยู่ที่จุดศูนย์กลางหาจุดศูนย์กลางก็ลบ จุดศูนย์กลางมีสูตรลัดอ่ะเราจะสูตรลัดไหม หรือว่าเราจะจัดรูปเลย สูตรลัดคืออะไรเอ่ย x กำลังสองใช่ บวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ h เป็นลบ a ส่วนด้วย สอง k เป็น ลบ b ส่วนด้วยสอง แบบนี้เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ เราจึงได้ h เป็น ลบหกส่วน สองก็เป็นลบสาม k เป็นศูนย์ ลงลบเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพาราโบลา พาราโบลาเรานี่ จึงมีจุด เอช เค อยู่ที่ ลบสาม ศูนย์ แบบนี้ครับ เฮ้ยจุดโฟกัสสิ
ครูไม่ใช่พาราโบลา
ขอจะได้ F F ห้อย F ห้อย P นะเพราะมีวงกลมอยู่ด้วย F ห้อย P นะลูกนะ มีเส้นตรง x เท่ากับสามเป็น directrix x เท่ากับสามสมการเป็นไงตั้งหรือนอน
ป้า
ตั้งนะเราต้องรู้นะ เอาวาดกราฟคร่าวๆก่อน อันนี้หนึ่งสองสาม
ครูปุยผมขอตังค์หน่อยครับ
เออก็คือ ใช่
อันนี้คือ x เท่าสาม นี่ อันนี้คือ directrix directrix บอกแล้วมันต้องอยู่คนละฝั่งกับอะไรครับ โฟกัส โดยมีอะไรไปอยู่ตรงกลาง
จุดยอ
จุดยอดถูกต้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้โฟกัสคือลบสามศูนย์ ลบหนึ่งลบสองลบสาม นี่คือจุดโฟกัส แสดงว่าตรงกลางก็ต้องเป็น
สามศูนย์
ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์เนาะ
ศูนย์ศูนย์
เออครูก็ว่าอยู่
หนูติดค่าสี
เพราะฉะนั้น จุดยอดของพาราโบลาก็เป็นสามศูนย์ครับ และเป็นพาราโบลาตะแคงซ้ายหรือขวา หรือหงายหรือคว่ำ
ซ้าย
ตะแคงซ้ายนะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ นี่แบบนี้ครับ โดยมี c เป็นเท่าไหร่
สาม
อ่า ตรงนี้ c เป็นลบสาม ตอบ c เป็นสามผิดทันที
มันไปซ้าย
ถูกต้อง เพราะมันวิ่งสายติดลบนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นสมการคือ y กำลังสองหรือ x กำลังสอง
y กำลังสอง
เห็นไหมมันเยอะ มันยากเพราะอะไร ทุกคนบอกยากเพราะอะไร มันมีดีเทลเยอะ มันต้องจำเยอะ มันต้องตั้งสติ เพราะฉะนั้นได้ y ลบอะไรครับ ศูนย์ช่วยลบกำลังสองเท่ากับ สี่คูณลบสาม
ครูผมจะบอกที่ตั้งแต่
x ลบสาม
ที่เชื่อจัดที่ใหม่แล้วมันทรมานชีวิตมากครูกระดานก็มองไม่เห็น
ครูทำไมเป็น
แล้วนั่งหน้าเขาก็ไม่อธิบาย
x ลบสาม
นะครับ
ครูทำไมเป็น x ลบสาม
ครูเขียนผิด x ลบศูนย์ นะครับนี่
เชี่ย
ไอนามิก